สวัสดีค่ะพี่น้อง หลังจากเชอรี่ไปหาใบเตยหาหยังมาเป็นวัตถุดิบในการเฮ็ดกล้วยบวชชีแล้วค่ะ นี่ก็มาเริ่มเฮ็ดเลยเพราะว่ากล้วยกำลังจะเอ่อสุกนะคะก็ถ้าเกิดเลือกกล้วยก็ต้องเลือกแบบที่ว่าเพิ่งสุกนะ นี่นะคะเราก็เอาใบเตยนะคะมาคัดแยกล้างให้สะอาดแล้วก็มามัดนะคะ อันนี้นี่ก็บ่ค่อยชำนาญปานใดเดะก็เฮ็ดไปค่ะ แล้วก็ต้องบอกพี่น้องนะคะว่าเอ่อการเฮ็ดอันกล้วยบวชชีนี่เป็นเทื่อแรกของลี่เลยเดะค่ะบ่เคยได้เฮ็ดเลยค่ะ เพราะว่าบ่มักกินของหวานปานใดนะคะ แต่ว่าการดูตามยูทอก YouTube นะคะ ซึ่งก็เราก็ปรุงไปตามแบบฉบับของเรานะคะ นี่ค่ะก็คิดว่าหลายโพดนะคะ เป็นหวีนะคะลี่อาจสิตัดใหญ่ไปหน่อยค่ะ ถ้าถ้าเทื่อรุ่นนะคะลี่ก็สิเฮ็ดให้น้อยๆสิได้ปั่นหมู่ได้หลายนะคะ อันนี้ก็เฮ็ดไปก่อนเนาะ เพราะว่าเราก็เบิ่งตาม YouTube แล้วก็คิดเอาเองนะคะว่าต้องแบบนี้แบบนี้นะคะอ่ะถ้าให้มันเดือดค่ะ ก็ใส่กะทิหลายจักหน่อยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่หม้อใหญ่น้ำอาจสิหลายเด้อพี่น้องค่ะเฮ็ดบ่เป็น แต่ก็ลองเบิ่งหาเป็นเทื่อแรกก็สิได้เรียนรู้ค่ะ
พี่น้องคะมื้อนี้นะคะ น้องป๊อปปี้นะคะกลับมาหอดห้องเลยนะคะมื้อนี้ก็จะเลี้ยงด้วยเมนูนี้นะคะกล้วยบวชชีค่ะทานได้ใช่ไหมคะ
ทานได้ค่ะ
แล้วเป็นไงคะได้ชมวิธีการทำกล้วยบวชชีเมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงคะดูดีดูเลิศไหมคะ
เดินเข้ามาในห้องคือกลิ่นใบเตยแบบ
หอมมากใช่ไหม
หอมมาก
ได้ค่ะ
<laughs> เล่าให้ฟังหน่อยไปได้ใบเตยมาจากไหน
อ๋อต้นคลิปก็น่าจะเห็นบ้างแล้วนะคะแต่ว่าใบเตยนี่คือไปถึงบ้านหอยเลยค่ะบ้านหอย
<laughs>
เขาไปหาตามบ้านเนาะอืมแต่ว่าหลังเธอต้องไปกับฉันนะเพราะว่าแบบมันคือการผจญภัยแห่งเมืองชุมแพ <laughs>
อืม จริงๆแล้วคือความหาทำนะคะ
เออ
เรื่องของเรื่องคือเราได้กล้วยมีคนเอามาฝากนะคะแล้วก็กินไม่ทันนะคะไม่รู้จะทำยังไงกินก็คือเอากล้วยมาบวช
เอามาบวชใช่ค่ะแตกหมดแล้วนะคะนี่
<laughs> มันหอมมากเลยอันนี้คือได้หรือยัง
น่าจะได้ตั้งนานแล้ว
แต่เราไม่ยอมปิดแก๊สใช่ไหมเพราะว่าเราไม่มั่นใจ
<laughs> เดี๋ยวเราให้เดี๋ยวเราให้น้องชิม
อันนี้ครั้งแรกนะคะปกติเราซื้อกินนะคะ
ใช่ใช่ค่ะไม่ค่อยได้ทำอาหารหวานเท่าไหร่นะคะถ้าอ่ะ
ช้ำ
น้องให้น้องชิมก่อนนะคะ
ๆเกินหนักมือสั่น
มันได้หรือยังคะเหมือนตลาดยัง้คะ
ได ก็ <laughs> เราไม่
เหมือนตามตลาดยังคะเขาที่เขาขายร้านขนมหวานได้ไหม
ไม่รีมันมันได้มันไม่มันได้
ไม่มั่นใจในตัวเองเลยค่ะเพราะว่าตั้งแต่ทำมาก็คือใส่กะทิไปสามกล่องแล้ว
<laughs>
<laughs> มาคมๆจากเจือ
จนน้ำเต็มหม้อป๊อปปี้ว่าถ้าเราใส่น้ำพริกเผาลงไปก็คือ
ต้มยำใช่ไหม
ใช่ เหมือนเมื่อวาน
<laughs>
เอาถ้วยมาตักเสิร์ฟเลยค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ว่าจะไป
ทำไมเรามองกันแปลกๆเนาะ
แจกแจกเพื่อนบ้านค่ะป๊อปปี้ไปด้วย ไปด้วยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่าจะแจกเพื่อนบ้านหมดหม้อนี้เลยนะคะ คิดว่าต้องประทับใจ เมื่อกี้ชิมประทับใจไหมคะ
ประทับใจมาก
แต่ไม่รู้ว่ากล้วยสุกหรือเปล่านะคะ
อย่างค่ะชิมแต่น้ำ
อ๋อ เดี๋ยวให้ลองนี่นี่อันเล็กๆอ่ะอ่ะอ่ะลองลองชิมก่อนลองชิมก่อนว่ารสชาติได้ไหม
มันสุกแล้วมันสุกแต่เราจะเอามา มันฉ่ำมากเลยอ่ะ
เฮ้ย มีกำลังใจ
อุ้ยร้อนร้อนร้อนขอโทษค่ะ
<laughs> เป็นจังไดอร่อยไหม มันฉ่ำยัง
กล้วยมันกล้วยมันไม่ค่อยหวานนะมันหวานแต่น้ำมันมันมันแปลกไหมไม่ได้มันปกติไหม
เนาะ
ไม่ได้ชิมบ้างเนี่ย
เธอออกกล้องสิพูดหวาน
อ๋อ
หวานนี่อร่อย
อร่อย
เออ
เอาไม่เลยชิมบ้างก็ปีว่ามันโอเคสันเอาแบบนี้ก็ได้ยังถ้าเป็นพี่น้องกันเนาะห่างกัน
อร่อยยัง อืมมันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานมาก แต่กล้วยมีความเหนียวหนึบค่ะ มีความแบบ
จุยซี่
หนุบหนับ
อืม
ไม่ขมไม่ฝาดนะ อันนี้เรื่องจริง เริ่มไม่เชื่อใจกันละ
ไม่หลังกล้องมีความสุขมากเขาไม่รู้เขาหัวเราะอะไร
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาไปให้อันพี่น้องเฮาดีกว่าเนาะ
โอเคค่ะ
ใช่ ค่ะ
อันนี้เอาให้หมด
แม่จ๋า
ฮะ
อ่า
อ๋อขอบคุณค่ะ
อันนี้ลูกเฮ็ดเองค่ะเพราะว่าอันต้มยำเป็นยังไงมันสมไปบ่
โอ้ แซ่บแซ่บคือเก่าขอบคุณลูกสาวนะคะเชอรี่ เอาหวานมาให้แม่ด้วยเนี่ยโอ้ขอบคุณมากๆค่ะลูก
เอาเนี้ยหวาน อันนี้แฟนคลับเพิ่นเอา เอากล้วยมาให้นี่ก็เลยว่ามาเฮ็ดปังโม
อ๋อ อ๋อ ค่ะขอบคุณมากๆนะคะหวานละเมอเนี่ยโอ้ยสะอ่อนลูกสาวหวาน
<laughs> เดี๋ยวมัน
<laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะลูก
เดี๋ยวมารุ่นเฮ็ดกับข้าวสิมาปั่นกิน
แม่ว่าจะแกงหน่อไม้นะวันเนี้ย
นะเหรอคะ
ค่ะได้ค่ะให้น้องต้ม
โอเค
โอเค
เอาไว้ให้น้องตรงข้ามห้องนะคะ
เย้
นี่นางเอกทิพย์นะคะนางเอกทิพย์อยู่ไหมคะ <laughs> สวัสดีค่ะ
ไปไหนกันคะ
สวัสดีค่ะสุดหล่อ
อะไรสวัสดีครับหรือยัง
เอา สวัสดีครับเอามาให้กินค่ะวันนี้เจอพี่โจ้ก็เลยบอกว่าจะเอามาให้กิน
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ไม่รู้จะอร่อยเท่านางเอกทิพย์ทำหรือเปล่านะคะ <laughs>
ต้องอร่อยค่ะ อร่อยแน่นอน ดูจากคนมาส่งและอร่อยแน่นอนค่ะ
เออ ไปไหมคะ ไปเที่ยวด้วยกันไหมไปไหม
เดี๋ยวหนูเอาถ้วยไปส่งนะ
เดี๋ยวได้ได้ค่ะแหมขอบคุณค่ะ
หนูอยากไปหาพี่วา ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ โอ้ยขวดของนี่มาเป็น ลงหลักปักฐานมีหอดอันต้นหมอกต้นไม้มีป่ามีหยังเด้พี่น้อง โอ้
บ้านนี้ลูกเยอะค่ะ บ้านนี้ลูกเยอะ
<laughs>
สี่ห้า
ก็เอามาปั่นน้องเกด มิสเกรียงไกรปีหนึ่งนำนะคะ
ตากไปสดๆเลย อร่อยไหมคะคะ
ทานข้าวหรือยังครับ
ทานไปตอนนั้นสี่โมงค่ะ
ขอบคุณมากนะครับรสชาติอร่อยครับหวาน
รสชาติดีไหมคะ เออหวานชื่นใจ
หวานเหมือนคนทำเลย
ว้าย
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ตามนั่นล่ะค่ะคุณผู้ชม